สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา สอนวิธีการคำนวณหาค่าความละเอียดของเครื่องมือนะคะ แล้วก็ค่า Least count ของเครื่องมือด้วยค่ะ เป็น ค่าที่น้อยที่สุดที่สามารถอ่านได้จากเครื่องมือวัดค่ะ
Lady Engineer
ตัวอย่างในวันนี้นะคะ จะเป็นเวอร์เนียร์แบบสเกลยี่ห้อ Moore and Wright นะคะ รุ่น 100-15B ค่ะ รุ่นนี้สามารถอ่านได้ทั้งหน่วยนิ้วแล้วก็หน่วยมิลลิเมตรค่ะ ช่วงการวัดอยู่ที่ 6 นิ้วหรือ 150 มิลลิเมตรค่ะ จะมีหน่วยกำกับไว้ด้านบน เครื่องมือแบบนี้เลยนะคะ ก็ จะมีแถบ ด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ ซึ่งจะแยกหน่วยการวัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูที่แถบด้านบนก่อนนะคะ บนเครื่องมือนี้ มีตัวเลขกำกับ 0 1 2 3 4 5 6 แล้วก็เขียนว่า IN หรือนิ้วนะคะ ความหมายก็คือตัวเลขที่อ่านค่าได้เนี่ยจะ เป็นระยะ นิ้วค่ะ คือระยะ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วแบบนี้ ที่ main scale ใน จะเห็นว่า ทุกช่องนะคะมีขนาดเท่ากัน ก็คือมีการแบ่งสเกลเท่ากันหมด ระยะ 0 ถึง 1 นะคะ เรา ก็คือ มีค่าเท่ากับ 1 นิ้วค่ะ เราต้องมานับว่าแบ่งออกเป็นช่องย่อยทั้งหมดกี่ช่องค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ค่ะ เท่ากับ 16 ช่อง 1 ช่องก็จะมีค่า เศษ1ส่วน16 นิ้ว อันนี้คือค่าที่อ่านได้ บน main scale นะคะ 1 ช่องมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน16 นิ้ว แล้วก็ด้วยหลักการของเวอร์เนียร์นะคะ คือเราจะนำ สเกล มาขยาย บนเวอร์เนียร์สเกลตรงนี้ คือนำ1ช่อง ของ main scale มาขยายเป็น เวอร์เนียร์สเกลตรงนี้ ก็คือ 1 ช่องของ main scale มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน16 นิ้วนะคะ มาตั้งตรงนี้1ส่วน16 นิ้ว มาขยายเป็น Vernier scale ตรงนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่องย่อยค่ะ อันนี้เขียนไว้ก่อนจะได้ไม่หลง Main scale นี่คือ Vernier scale ที่ Vernier scale 1 ช่องก็เท่ากับเศษ1ส่วน16 นิ้ว หารด้วย 8 ช่องนะคะ หารด้วย 8 ก็คือคูณด้วยเศษ1ส่วน8นั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน16 คูณ 8 เท่ากับเศษ1ส่วน128 นิ้ว ก็จะตรงกับตัวเลขที่ระบุไว้บนเครื่องมือตรงนี้นะคะ เศษ1ส่วน128 นิ้วก็คือค่าความละเอียดที่เล็กที่สุดที่อ่านได้จากเวอร์เนียร์ตัวนี้ในหน่วยนิ้วค่ะ หรือเราก็จะเรียกค่านี้ว่าเป็นค่า least count ของเวอร์เนียร์ตัวนี้ค่ะ ในหน่วยนิ้ว ต่อไปเป็นแถบด้านล่างนะคะ จะเป็นหน่วยมิลลิเมตรค่ะ ระยะที่อ่านได้บนเครื่องมือนะคะ 0 ถึง 10 อันนี้ก็คือ 10 มิลลิเมตรค่ะ คำนวณค่าความละเอียดของที่ main scale ก่อนนะคะ 10 มิลลิเมตร เลข 0 ถึง 10 นะคะ คือระยะ 10 มิลลิเมตร แล้วแบ่งออกเป็นช่องย่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบ่งออกเป็น 10 ช่อง 1 ช่องก็จะมีค่าเท่ากับ 10 มิลลิเมตร หารด้วย 10 ช่อง เท่ากับ 1 มิลลิเมตรค่ะ ก็คือ 1 ช่องย่อยของ main scale มีค่าเท่ากับ 1 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เช่นกันค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณค่าของ Vernier scale ตรงนี้ ความหมายของ Vernier scale ก็คือเรานำช่องย่อยของ main scale หรือ 1 มิลลิเมตรตรงนี้นะคะ มาขยายออกเป็น Vernier scale ตรงนี้ เราก็จะคำนวณ โดยให้ ระยะ 1 มิลลิเมตร เท่ากับ Vernier scale ตรงนี้แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ช่องย่อยค่ะ เขียนไว้ก่อนเหมือนกันว่า main scale อันนี้คือ Vernier scale 1 ช่องของ Vernier scale ก็ คำนวณโดย 1 มิลลิเมตรหารด้วย 20 ช่อง ก็เท่ากับ เศษ1ส่วน20 แบบนี้นะคะ ก็จะ แปลงเป็นทศนิยมได้ 0.05 มิลลิเมตรค่ะ ก็ มีระบุไว้บนเครื่องมือ แบบนี้ค่ะ ก็คือเขาจะ คำนวณมาให้เรา เราสามารถอ่านค่าตรงนี้แล้วก็นำตัวเลขไปใช้งานได้เลยค่ะ เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการอ่านค่าเฉยๆ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถคำนวณได้ด้วยตนเองค่ะ สำหรับเครื่องมือตัวนี้นะคะ เวอร์เนียร์ ค่า Least count นะคะ ในหน่วยนิ้วก็คือเศษ1ส่วน128 นิ้ว ในหน่วยมิลลิเมตรก็จะเป็น 0.05 มิลลิเมตรค่ะ วิธีการคำนวณก็เป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ มีใครลองนำเครื่องมือมาคำนวณหาค่าความละเอียดหรือค่า Least count เหมือนกับแอดมินบ้างไหมคะ ทำไปทำมาก็รู้สึกสนุกดีนะคะ ลองนำมาคำนวณดูค่ะ เราจะได้คล่องๆขึ้นด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ